ครับ แล้วก็ทางสมาคมได้มีแผนงานส่งนักกีฬา ไปฝึกซ้อมต่างประเทศ ตั้งแต่ซ้อมและแข่งขันเพื่อเป็นการสร้างนักกีฬาให้
หลายคน ที่เริ่มปีนี้เป็นปีแรก แล้วก็ได้เหรียญทองเลย เริ่มปีนี้เป็นปีแรกทำลายสถิติ ซีเกมเลย ของเขาต่อไป
ณภัทรพรถาวรเจริญครับ ร้อยตำรวจเอกหญิงณภัทรพรถาวรเจริญครับ ครับเมื่อ4 ปีที่แล้วนี่ยังเป็นนางสาวนะครับก็ได้รับ ยศเพิ่มขึ้นครับ วิ่งผลัด4 คูณ 100 เมตรเหรียญทองเอเชียนเกมครับแล้วก็อีกหลายสมัยครับ ครับวิ่งผลัด4 คูณ 100 เมตรเหรียญทองนะครับที่เอเชียนเกมที่โดฮาประเทศกาตาร์ครับ ครับเป็นอดีตนักกรีฑาทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ยังเล่นอยู่ด้วยนะครับทั้งสองทองนะครับทั้งสองท่านเลยครับ และลำดับต่อไปนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์มากมายนะครับซึ่ง กดนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญทอง ครับนี่แหละครับเป็นทีม ครับนี่แหละครับทีมวิ่งผลัดสายเลือดใหม่นะครับสายเลือดใหม่ ซึ่งทีมวิ่งผลัดไทยนั้นไม่เคยทำให้พี่น้องชาวไทยผิดหวังนะครับ เหรียญทองการแข่งขันกีฬาซีเกมที่เมียนมานะครับ และขอเชิญ ทุกน้ำหนัก ความหวังในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครับครับขอกราบขอบคุณท่านนายกสมาคมและต่อไปนะครับวิ่ง400 เมตรหญิงนะครับ และต่อไปนะครับเป็นหญิงแกร่งวาสนาเรืออากาศเอกหญิง วาสนาวินาโทครับ ที่รออยู่ข้างหน้าเดือนตุลาคมนี่คือการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนะครับที่อินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ และในโอกาสนี้คงต้องขอรบกวนกราบรบกวนท่านพลตรีจารึกนะครับได้